สรุปสาระสำคัญกฎหมายว่าด้วยการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ พระราชบัญญัติการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ พ.ศ. 2551 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2556 ซึ่งเป็นกฎหมายหลักที่บังคับใช้ในปี 2569 มีดังนี้ 1. สิทธิและหน้าที่ทางการศึกษา 2. การจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล IEP 3. การส่งเสริมการจัดการศึกษา 4. กองทุนและการบริหารจัดการ สิทธิและหน้าที่ทางการศึกษา 1. สิทธิทางการศึกษาของคนพิการ คนพิการมีสิทธิได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึง และมีคุณภาพ โดยครอบคลุมประเด็นหลัก ดังนี้ เรียนฟรีจนจบปริญญาตรี ได้รับการศึกษาโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายตั้งแต่แรกเกิด หรือเมื่อพบความพิการ จนถึงระดับอุดมศึกษาปริญญาตรีได้รับสิ่งอำนวยความสะดวก มีสิทธิได้รับเทคโนโลยี สิ่งอำนวยความสะดวก สื่อ บริการ และความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษาตามความต้องการจำเป็นพิเศษ เสรีภาพในการเลือก สามารถเลือกรูปแบบการศึกษา สถานศึกษา และระบบการเรียน ในระบบ นอกระบบ หรือตามอัธยาศัยที่สอดคล้องกับความสนใจ และศักยภาพของตน สิทธิในแผนเฉพาะบุคคล IEP สถานศึกษาต้องจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล ที่ระบุแนวทางการเรียน และการประเมินผลที่เหมาะสมกับสภาพความพิการรายบุคคล 2. หน้าที่ของสถานศึกษา และรัฐ ห้ามปฏิเสธการรับเข้าเรียน สถานศึกษาในทุกสังกัดไม่มีสิทธิปฏิเสธคนพิการเข้าศึกษา หากฝ่าฝืนถือเป็นการเลือกปฏิบัติ จัดทำแผน IEP สถานศึกษาต้องประเมิน และปรับปรุงแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลอย่างน้อยปีละ 1 ครั้ง การสนับสนุนงบประมาณ รัฐต้องจัดเงินอุดหนุนเพื่อการวิจัย พัฒนาสื่อ และนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาคนพิการ 3. หน้าที่ของบิดา มารดา หรือผู้ปกครอง จัดให้บุตรได้รับการศึกษา มีหน้าที่จัดให้คนพิการในความดูแลได้รับการศึกษาภาคบังคับ และขั้นพื้นฐานตามความพร้อม การได้รับสิทธิประโยชน์ ผู้ปกครองมีสิทธิได้รับความช่วยเหลือ และคำแนะนำจากรัฐในการส่งเสริมการศึกษาของบุตรหลาน ในปี 2569 นี้ กระทรวงศึกษาธิการยังคงเน้นนโยบายการศึกษาเรียนรวม Inclusive Education เพื่อให้คนพิการสามารถเรียนร่วมกับบุคคลทั่วไปได้อย่างเท่าเทียมในสถานศึกษาใกล้บ้าน การจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล IEP การจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล Individualized Education Program IEP เป็นหัวใจสำคัญของกฎหมายการศึกษาสำหรับคนพิการในปี 2569 โดยทำหน้าที่เป็นแผนที่นำทางในการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนแต่ละคนอย่างตรงจุด 1. ความหมายและลักษณะสำคัญ เป้าหมายรายบุคคล เป็นแผนการศึกษาที่ออกแบบมาให้สอดคล้องกับความต้องการจำเป็นพิเศษ และความสามารถของผู้เรียนพิการแต่ละราย ระยะเวลาของแผน โดยปกติเป็นแผนระยะยาว1 ปี และต้องมีการทบทวนเป้าหมายระยะสั้นทุกภาคเรียน หรือปรับปรุงแผนอย่างน้อยปีละ1 ครั้ง การมีส่วนร่วม ต้องจัดทำโดยความร่วมมือระหว่างสถานศึกษา ครูการศึกษาพิเศษ ผู้ปกครอง และสหวิชาชีพที่เกี่ยวข้อง 2. องค์ประกอบสำคัญของแผน IEP เพื่อให้แผนมีประสิทธิภาพ ต้องประกอบด้วยข้อมูลสำคัญ 5 ด้าน ดังนี้ ระดับความสามารถปัจจุบัน ข้อมูลพื้นฐานด้านการเรียน และพฤติกรรมในปัจจุบัน เป้าหมาย และวัตถุประสงค์ การกำหนดสิ่งที่ต้องการให้ผู้เรียนบรรลุผล ทั้งในระยะยาว รายปี และระยะสั้น รายเดือน บริการ และสิ่งอำนวยความสะดวก ระบุสื่อ เทคโนโลยี หรือบริการทางการแพทย์สังคม ที่นักเรียนต้องได้รับ ตามบัญชี ก ข ค ของกระทรวงศึกษาธิการ กลยุทธ์การสอน วิธีการสอนที่ปรับให้เหมาะสมกับลักษณะความพิการ การวัด และประเมินผล เกณฑ์ที่ใช้ตัดสินความก้าวหน้าของผู้เรียนซึ่งต้องยืดหยุ่นกว่านักเรียนทั่วไป 3. กระบวนการจัดทำ 6 ขั้นตอนหลัก สถานศึกษาดำเนินการตามขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ 1 สำรวจ คัดกรอง และขึ้นทะเบียนคนพิการ ขั้นที่ 2 เตรียมการรวบรวมข้อมูล และจัดตั้งทีมงาน IEP ขั้นที่ 3 ยกร่าง และจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล ขั้นที่ 4 นำแผนไปปฏิบัติจริงผ่านการจัดการเรียนการสอน ขั้นที่ 5 ติดตามประเมินผล และรายงานความก้าวหน้า ขั้นที่ 6 ปรับปรุงแผน หรือส่งต่อผู้เรียนสู่ระดับการศึกษาที่สูงขึ้น 4. สิทธิประโยชน์ทางกฎหมาย เอกสารรับรองสิทธิ IEP เป็นหลักฐานสำคัญที่ใช้เพื่อขอรับงบประมาณอุดหนุน สิ่งอำนวยความสะดวก และสื่อการเรียนจากรัฐบาล การประเมินผล ผู้เรียนมีสิทธิได้รับการทดสอบทางการศึกษาที่ปรับเปลี่ยนรูปแบบให้สอดคล้องกับสภาพความพิการตามที่ระบุใน IEP การส่งเสริมการจัดการศึกษา การส่งเสริมการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการในปี 2569 เน้นการขยายโอกาส และยกระดับคุณภาพผ่านกลไกสนับสนุนเชิงรุกจากรัฐ และสถานศึกษา โดยมีสาระสำคัญดังนี้ 1. การส่งเสริมด้านบุคลากร ครูการศึกษาพิเศษ การขยายคุณวุฒิ กฎหมายรองรับให้ครูที่มีวุฒิการศึกษาพิเศษระดับปริญญาตรี สามารถดำรงตำแหน่งเป็นครูการศึกษาพิเศษได้ เพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนบุคลากรในสถานศึกษา เงินค่าตอบแทนพิเศษ ครูการศึกษาพิเศษ และครูที่สอนในชั้นเรียนเรียนร่วม มีสิทธิได้รับเงินเพิ่มสำหรับตำแหน่งที่มีเหตุพิเศษตามระเบียบที่กำหนด 2. บทบาทของสถานศึกษา และศูนย์การศึกษาพิเศษ การศึกษาเรียนรวม Inclusive Education ส่งเสริมให้สถานศึกษาทั่วไปพัฒนาเป็นโรงเรียนแกนนำจัดการเรียนร่วมเพื่อให้คนพิการสามารถเรียนร่วมกับนักเรียนทั่วไปได้ในสภาพแวดล้อมปกติ ศูนย์การศึกษาพิเศษทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางสนับสนุนในจังหวัด ได้แก่ ให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม Early Intervention และเตรียมความพร้อมก่อนเข้าเรียน สนับสนุนสื่อ เทคโนโลยี และสิ่งอำนวยความสะดวกแก่สถานศึกษาอื่น ประสานงานเครือข่าย และวินิจฉัยความพิการเพื่อส่งต่อทางการศึกษา 3. กองทุนส่งเสริม และพัฒนาการศึกษาสำหรับคนพิการ แหล่งงบประมาณ มีการจัดตั้งกองทุนเพื่อใช้ในการบริหารจัดการ การวิจัย และการสนับสนุนโครงการพัฒนาการศึกษาคนพิการโดยเฉพาะ การจัดสรรเงิน สถานศึกษาสามารถขออนุมัติงบประมาณจากกองทุน เพื่อจัดซื้อสิ่งอำนวยความสะดวก หรือดำเนินโครงการพัฒนาผู้เรียนตามที่ระบุในแผน IEP 4. สิทธิประโยชน์ และการประกันคุณภาพ สิทธิเรียนฟรีอย่างมีคุณภาพ คนพิการต้องได้รับการศึกษาที่มีมาตรฐาน และมีการประกันคุณภาพ รวมถึงการปรับปรุงหลักสูตร และการวัดผลให้เหมาะสมกับสภาพความพิการ สื่อ และเทคโนโลยี มีสิทธิได้รับการสนับสนุนสื่อ และสิ่งอำนวยความสะดวกตามรายการที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนดบัญชี ก ข ค โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ในปี 2569 หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่าง สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สดสุข ยังคงขับเคลื่อนแผนการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ ฉบับที่ 4 พ.สุข 2566 ถึง 2570 เพื่อเน้นย้ำสวัสดิการ และการเข้าถึงการศึกษาอย่างทั่วถึงในทุกพื้นที่ กองทุน และการบริหารจัดการ การบริหารจัดการ และกองทุนตามกฎหมายว่าด้วยการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการในปี 2569 มีกลไกสำคัญดังนี้ 1. กองทุนส่งเสริม และพัฒนาการศึกษาสำหรับคนพิการ การท่าเรือแห่งประเทศไทย จัดตั้งขึ้นภายใต้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สบเด็จ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นทุนใช้จ่ายในการส่งเสริม และพัฒนาการศึกษาสำหรับคนพิการอย่างทั่วถึง และเป็นธรรม การใช้จ่ายเงิน สนับสนุนการจัดหาเทคโนโลยี สิ่งอำนวยความสะดวก สื่อ และบริการทางการศึกษาตามที่ระบุในแผน IEP รวมถึงการวิจัย และพัฒนาบุคลากรทางการศึกษา การขอรับการสนับสนุน หน่วยงานภาครัฐ และองค์กรเอกชนที่จัดการศึกษาสำหรับคนพิการสามารถเสนอโครงการเพื่อขอรับงบประมาณสนับสนุนในปี 2569 ได้ตามแนวทางที่คณะกรรมการกำหนด การตรวจสอบ ต้องจัดทำรายงานฐานะการเงิน และการบริหารกองทุนส่งกรมบัญชีกลาง และสำนักงบประมาณ และให้สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน เป็นผู้สอบบัญชีทุกปี 2. คณะกรรมการระดับนโยบาย คณะกรรมการส่งเสริมการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ ทำหน้าที่กำหนดนโยบาย แผน และมาตรฐานการจัดการศึกษา รวมถึงกำกับดูแลกองทุน โดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธาน องค์ประกอบ ประกอบด้วยผู้แทนจากหน่วยงานรัฐ สมาคมคนพิการ และผู้ทรงคุณวุฒิ เพื่อให้ครอบคลุมการแก้ไขปัญหาคนพิการทุกประเภท ความเคลื่อนไหวปี 2569 ในปี 2569 คณะกรรมการมีการตั้งอนุกรรมการเพื่อทบทวน และปรับปรุง พ.ร.บ. ให้ทันสมัย เพื่อสนับสนุนให้ผู้เรียนพิการมีอาชีพ และรายได้ที่มั่นคงมากขึ้น 3. การบริหารจัดการในระดับปฏิบัติ สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สดสุข ทำหน้าที่เป็นฝ่ายเลขานุการของคณะกรรมการบริหารกองทุน และดูแลภาพรวมการจัดการศึกษาพิเศษทั่วประเทศ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ มีการนำข้อมูลบัญชีเข้าสู่ระบบ CMIS เพื่อความโปร่งใส และตรวจสอบได้ในภาพรวมของแผ่นดิน การดำเนินงานในปีงบประมาณ 2569 เน้นความเชื่อมโยงระหว่างงบประมาณ และผลลัพธ์ของโครงการเพื่อให้คนพิการในทุกจังหวัดได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างเป็นรูปธรรม แนวข้อสอบ ข้อสอบปรนัยสิทธิ และหน้าที่ทางการศึกษา 1. คนพิการมีสิทธิได้รับการศึกษาโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายตั้งแต่เมื่อใด ก เมื่อเริ่มเข้าสู่วัยเรียน 6 ปี ข เมื่อเริ่มเข้าเรียนในระดับประถมศึกษา ค ตั้งแต่แรกเกิด หรือพบความพิการ ง เมื่อมีบัตรประจำตัวคนพิการเท่านั้น ตอบ ค ตั้งแต่แรกเกิด หรือพบความพิการ 2 ตามกฎหมาย คนพิการมีสิทธิได้รับการเรียนฟรีจนถึงระดับชั้นใดเป็นอย่างน้อย ก มัธยมศึกษาปีที่ 6 ข ปริญญาตรี ค อาชีวศึกษา ง ตลอดชีวิตโดยไม่มีกำหนดระดับชั้น ตอบ ข ปริญญาตรี 3 หากสถานศึกษาทั่วไปปฏิเสธไม่รับคนพิการเข้าศึกษา จะถือว่ามีความผิดในลักษณะใด ก การละทิ้งหน้าที่ ข การเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรม ค การกระทำผิดวินัยลหุโทษ ง ไม่มีความผิดหากสถานศึกษามีอุปกรณ์ไม่เพียงพอ ตอบ ข การเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรม 4 ใครมีหน้าที่จัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล IEP ให้แก่ผู้เรียนพิการ ก ผู้ปกครองคนพิการ ข คณะกรรมการสถานศึกษา ค สถานศึกษา ง ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเท่านั้น ตอบ ค สถานศึกษา 5 ข้อใดคือหน้าที่หลักของบิดา มารดา หรือผู้ปกครองของคนพิการตามกฎหมายนี้ ก จัดให้คนพิการได้รับการศึกษาตามความพร้อม ข ต้องเป็นผู้สอนหนังสือแก่คนพิการเองที่บ้าน ค ต้องสมทบเงินเข้ากองทุนส่งเสริมการศึกษา ง ต้องจัดหาเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกให้บุตรหลานเอง ตอบ ก จัดให้คนพิการได้รับการศึกษาตามความพร้อม 6 สิทธิในการได้รับเทคโนโลยี สิ่งอำนวยความสะดวก และสื่อการเรียนการสอนของคนพิการ จะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขใด ก ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมครึ่งราคา ข เป็นไปตามความต้องการจำเป็นพิเศษของบุคคลนั้น ค ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของผู้อำนวยการโรงเรียน ง เฉพาะคนพิการที่เรียนในโรงเรียนเฉพาะความพิการเท่านั้น ตอบ ข ตามความต้องการจำเป็นพิเศษของบุคคลนั้น ข้อสอบปรนัยการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล IEP 1 ข้อใดคือความหมายที่ถูกต้องที่สุดของแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล IEP ก แผนการเรียนสำหรับนักเรียนทุกคนในห้องเรียนพิเศษ ข แผนที่สถานศึกษาจัดทำขึ้นเพื่อขอรับงบประมาณรายหัวเพิ่มเติม ค แผนการจัดการศึกษาที่ออกแบบให้สอดคล้องกับความต้องการจำเป็นพิเศษของผู้เรียนพิการแต่ละราย ง รายงานผลการเรียนประจำปีของนักเรียนพิการ ตอบ ค เน้นการออกแบบรายบุคคลตามความต้องการพิเศษ 2 ตามกฎหมาย สถานศึกษาต้องจัดทำแผน IEP ให้แก่ผู้เรียนพิการภายในระยะเวลาใด ก ภายใน 15 วัน นับแต่วันที่รับเข้าเรียน ข ภายใน 30 วัน นับแต่วันที่รับเข้าเรียน ค ภายใน 90 วัน นับแต่วันที่รับเข้าเรียน ง ทันทีที่ผู้ปกครองร้องขอ ตอบ ข ตามระเบียบกระทรวงศึกษาธิการ โดยปกติกำหนดไว้ที่ 30 วัน 3 การปรับปรุงและทบทวนแผน IEP จะต้องดำเนินการอย่างน้อยบ่อยเพียงใด ก ทุกเดือน ข ภาคเรียนละ 1 ครั้ง ค ปีละ 1 ครั้ง ง ทุกๆ 3 ปี ตอบ ค กฎหมายกำหนดให้ปรับปรุงอย่างน้อยปีละ 1 ครั้ง 4 บุคคลในข้อใดไม่จำเป็นต้องร่วมเป็นคณะกรรมการจัดทำแผน IEP ก ผู้บริหารสถานศึกษา หรือผู้แทน ข บิดา มารดา หรือผู้ปกครอง ค ครูประจำชั้น หรือครูแนะแนว ง ผู้นำชุมชนในท้องถิ่น ตอบ ง ผู้นำชุมชนไม่ใช่คณะกรรมการโดยตำแหน่งตามระเบียบ IEP 5 องค์ประกอบสำคัญของ IEP ที่ระบุถึงสิ่งที่นักเรียนต้องได้รับเพื่อช่วยในการเรียนรู้ เช่น สื่อ หรือเครื่องช่วยความพิการ คือข้อใด ก ระดับความสามารถปัจจุบัน ข เป้าหมายระยะยาว ค รายการสิ่งอำนวยความสะดวก สื่อ บริการ และความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษา ง เกณฑ์การวัด และประเมินผล ตอบ ค เป็นส่วนที่ระบุสิทธิการรับบริการ และสื่อตามบัญชี ก ข ข้อ 6 แผน IEP มีความสำคัญต่อตัวผู้เรียนพิการในด้านกฎหมายอย่างไรมากที่สุด ก ใช้เป็นหลักฐานในการยกเว้นการสอบระดับชาติ โอเน็ต ข เป็นเอกสารรับรองสิทธิในการรับสื่อ และสิ่งอำนวยความสะดวกโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ค ใช้แทนบัตรประจำตัวคนพิการได้ ง ใช้เพื่อขอลดหย่อนภาษีให้แก่ผู้ปกครอง ตอบ ข เป็นเอกสารสำคัญที่รัฐใช้จัดสรรงบประมาณอุดหนุนตามรายบุคคล 7 เป้าหมายระยะสั้นในแผน IEP มักถูกกำหนดขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์ใด ก เพื่อประเมินผลการเรียนในแต่ละรายวิชา ข เพื่อแบ่งขั้นตอนการเรียนรู้ให้บรรลุเป้าหมายระยะยาว รายปี ได้ง่ายขึ้น ค เพื่อใช้รายงานต่อกระทรวงศึกษาธิการทุกเดือน ง เพื่อกำหนดตารางเรียนรายสัปดาห์ ตอบ ข เพื่อให้เห็นพัฒนาการที่เป็นขั้นเป็นตอนในระหว่างปีการศึกษา ข้อสอบปรนัยการส่งเสริมการจัดการศึกษา 1. ข้อใดคือลักษณะสำคัญของการศึกษาเรียนรวม Inclusive Education ที่รัฐมุ่งเน้นส่งเสริมในปัจจุบัน ก การแยกนักเรียนพิการออกมาเรียนในโรงเรียนเฉพาะทาง ข การให้นักเรียนพิการเข้าเรียนในโรงเรียนทั่วไปร่วมกับนักเรียนปกติ ค การจัดการเรียนสอนที่เน้นเฉพาะการฝึกอาชีพเพียงอย่างเดียว ง การจ้างครูไปสอนคนพิการที่บ้านเป็นหลัก ตอบ ข การเรียนร่วมกับนักเรียนปกติในสภาพแวดล้อมเดียวกัน 2. หากโรงเรียนทั่วไปปฏิเสธไม่รับคนพิการเข้าศึกษาโดยไม่มีเหตุอันสมควร กฎหมายถือว่าเป็นการกระทำในข้อใด ก การบริหารจัดการตามทรัพยากรที่มี ข การเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรม ค การปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรฐานวิชาชีพ ง การรักษาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ตอบ ข การเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรม 3. ศูนย์การศึกษาพิเศษมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมการศึกษาในด้านใดมากที่สุด ก การออกใบประกาศนียบัตรระดับปริญญาตรี ข การให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม Early Intervention และเตรียมความพร้อม ค การจัดเก็บภาษีเพื่อนำมาบริหารจัดการคนพิการในจังหวัด ง การลงโทษสถานศึกษาที่ปฏิเสธการรับคนพิการเข้าเรียน ตอบ ข เน้นการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่ระบบโรงเรียน และสนับสนุนสื่อ 4 ครูที่จะได้รับการแต่งตั้งเป็นครูการศึกษาพิเศษเพื่อได้รับค่าตอบแทนพิเศษตามกฎหมายปี 2569 ต้องมีคุณสมบัติอย่างไร ก มีประสบการณ์สอนนักเรียนปกติมากกว่า 10 ปี ข มีวุฒิการศึกษาทางการศึกษาพิเศษระดับปริญญาตรีขึ้นไป ค เป็นผู้ที่มีความพิการเองเท่านั้น ง ผ่านการอบรมจากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ผม ตอบ ข ต้องมีวุฒิการศึกษาพิเศษตามที่กฎหมายระบุ 5 บัญชี ก ข คในการจัดการศึกษาคนพิการ มีไว้เพื่อวัตถุประสงค์ใด ก จัดอันดับเกรดเฉลี่ยของนักเรียนพิการทั่วประเทศ ข รายการสิ่งอำนวยความสะดวก สื่อ และบริการที่คนพิการมีสิทธิได้รับจากรัฐ ค บัญชีรายชื่อผู้ปกครองที่ต้องได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐ ง บัญชีงบประมาณสำหรับการก่อสร้างอาคารเรียนใหม่ ตอบ ข เป็นรายการที่ระบุสิทธิประโยชน์ด้านสื่อ และเครื่องช่วยต่างๆ 6 หน่วยงานใดมีหน้าที่หลักในการกำหนดนโยบาย และมาตรฐานการส่งเสริมการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการในภาพรวม ก คณะกรรมการส่งเสริมการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ ข สำนักงานกองทุนประกันสังคม ค องค์การบริหารส่วนจังหวัดอบต ง สมาคมคนพิการแห่งประเทศไทย ตอบ ก เป็นคณะกรรมการระดับชาติที่กำหนดนโยบายตามพ.ร.บ. 7 การส่งเสริมการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการในปี 2569 มุ่งเน้นไปสู่เป้าหมายสุดท้ายในข้อใด ก ให้คนพิการมีความรู้เพื่อไปสอบชิงทุนต่างประเทศ ข ให้คนพิการสามารถดำรงชีวิตอิสระและพึ่งพาตนเองได้ในสังคม ค ให้คนพิการทุกคนต้องเข้าเรียนในโรงเรียนประจำ ง ให้รัฐลดภาระค่าใช้จ่ายในการดูแลคนพิการ ตอบ ข เน้นการพัฒนาศักยภาพเพื่อการพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน ข้อสอบปรนัยกองทุน และการบริหารจัดการ 1. กองทุนส่งเสริม และพัฒนาการศึกษาสำหรับคนพิการจัดตั้งขึ้นภายใต้หน่วยงานใด ก กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ข สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สบเด็จ ค สำนักงบประมาณ ง กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ตอบ ข อยู่ภายใต้ สบเด็จ กระทรวงศึกษาธิการ 2 วัตถุประสงค์หลักของกองทุนส่งเสริมและพัฒนาการศึกษาสำหรับคนพิการ คือข้อใด ก เพื่อใช้เป็นเงินกู้ยืมเพื่อการประกอบอาชีพของคนพิการ ข เพื่อใช้จ่ายในการส่งเสริมและพัฒนาการศึกษาสำหรับคนพิการอย่างทั่วถึง ค เพื่อจ่ายเงินชดเชยให้สถานศึกษาที่ไม่อยากรับคนพิการเข้าเรียน ง เพื่อใช้เป็นสวัสดิการเบี้ยยังชีพรายเดือนแก่คนพิการทุกคน ตอบ ข เน้นการพัฒนาและส่งเสริมโอกาสทางการศึกษาเป็นหลัก 3 ใครเป็นประธานคณะกรรมการส่งเสริมการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการตามกฎหมาย ก นายกรัฐมนตรี ข รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ค รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ง เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตอบ ค รมว.ศึกษาธิการ เป็นประธานโดยตำแหน่ง 4 เงินในกองทุนส่งเสริมและพัฒนาการศึกษาสำหรับคนพิการ สามารถนำไปใช้ในกรณีใดได้บ้าง ก การจัดซื้อสื่อและสิ่งอำนวยความสะดวกตามแผน IEP ข การวิจัยและพัฒนาองค์ความรู้ทางการศึกษาพิเศษ ค การพัฒนาบุคลากรและครูการศึกษาพิเศษ ง ถูกทุกข้อ ตอบ ง ครอบคลุมทั้งตัวผู้เรียน สื่อ การวิจัย และบุคลากร 5 หน่วยงานใดมีหน้าที่ตรวจสอบและสอบบัญชีของกองทุนทุกรอบปีตามกฎหมาย ก สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน ข ธนาคารแห่งประเทศไทย ค คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช ง กรมสรรพากร ตอบ ก สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน เป็นหน่วยงานตรวจสอบความโปร่งใสทางการเงินของกองทุนรัฐ 6 หากสถานศึกษาหรือองค์กรเอกชนต้องการงบประมาณเพื่อทำโครงการพัฒนาผู้เรียนพิการในปี 2569 ต้องดำเนินการอย่างไร ก เก็บเงินค่าธรรมเนียมการเรียนเพิ่มจากนักเรียนพิการ ข เสนอโครงการเพื่อขออนุมัติงบประมาณจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาการศึกษาสำหรับคนพิการ ค ขอรับบริจาคจากประชาชนทั่วไปเท่านั้น ง กฎหมายไม่อนุญาตให้เอกชนขอรับการสนับสนุนจากกองทุนนี้ ตอบ ข กองทุนมีไว้สนับสนุนโครงการของทางภาครัฐและเอกชนที่จัดการศึกษาคนพิการเจ็บข้อใดคืออำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการบริหารกองทุน ก กำหนดระเบียบการรับเงิน การจ่ายเงิน และการรักษาเงินของกองทุน ข ลงโทษจำคุกผู้ที่ทำลายสื่อการเรียนการสอนของคนพิการ ค ออกบัตรประจำตัวคนพิการให้กับประชาชน ง จัดตั้งโรงเรียนใหม่ในทุกแขวงตำบล ตอบ ก เป็นหน้าที่หลักในการกำกับดูแลและบริหารจัดการเงินกองทุนให้เป็นไปตามระเบียบ